คุณอยู่กับ HNF Channel ครับวันนี้คุณอยู่กับ deck FTK ครับ Borreload Link นะครับ FTK ครับซึ่งเป็น deck ที่โอ้ทำยากมาก <laughs> มาดูกันดีกว่า combo มันมีอะไรบ้าง combo ก็คือเราจะใช้นี่นะครับใบแรกเลย Dragon Gunfire นะครับ ใช้เอฟเฟกยิง life point 800 ใส่คู่ต่อสู้นะครับ จะใช้อยู่ 3 ใบโอเค8 3 24นะครับ 2,400 life point ตึงๆนะครับหลังจากนั้นเราจะใช้เนี่ยครับ Expert Rocket Dragon นะครับทำการระเบิดตัวเองนะครับ แต่การจะทำให้มันระเบิดตัวเองได้เนี่ย เราต้องก็เรียกว่ามีเชื้อระเบิดก่อน จุดไฟใส่มันก่อน <laughs> ทำปฏิกิริยา ก็คือเราใช้ใบแรกนะครับ มี 2 ใบที่สามารถใช้ได้นะครับใบแรกคือ Quest ตัวนี้อ่ะคือเป็นลิงก์2นั่นแหละลิงก์2ที่จำเป็นต้องใส่ถ้าจะใช้ skill Borreload Link นะครับไอตัวเนี้ยทำการทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบครับ แล้วเลือกตัว target การ์ดบนสนามหนึ่งใบครับเพื่อทำลายทิ้ง เราก็เลือกตัวนี้แล้วพอ Expert Rocket นั้น Dragon นะครับ มันโดน link monster effect target ใส่นะครับ มันจะเกิดเอฟเฟกของตัวมันเองคือมันจะเป็น Quick Effect ครับมันจะทำลายการ์ดใบการ์ดตัวเองครับ มันจะทำลายตัวเอง แล้วหลังจากนั้นผู้เล่นทั้งสองฝ่ายจะรับ damage คนละ 1,000 life เข้า life point นะครับ เราจะใช้มันอยู่ 2 รอบ รอบแรกคือใน turn ของเราเอง แล้วรอบที่ 2 เราใช้ตัวเนี่ยครับ Borreload Sword Dragon ตัวนี้จะสามารถกด Quick Effect คือเลือก monster หนึ่งใบบนสนามแล้วเปลี่ยน position ได้นะครับ เราจะเอามันมาเลือกตัวนี้ Expert Rocket Dragon นะครับตัวนี้แล้วมันจะทำการยิง life point อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็เป็นอีก 1,000 life point คนละ1,000สรุป life point ที่เราต้องเหลือก่อนที่จะเล่น combo เนี้ยยังไงก็ต้องมีเกิน 2,000 มันถึงจะทำ combo ได้ ถ้ามีต่ำกว่า 2,000 เราจะตุยคู่ <laughs> เป็นการ duel แบบเสมอกันนั่นเอง คือถ้าจบ combo เนี้ยมันจะยิง life point คู่ต่อสู้อยู่ที่ 4,400 life point นะครับ ซึ่งจากไอใบเนี้ย2,400 แล้วจากใบExpert Dragon อีก 2,000 ก็กลายเป็น 4,400 โอเคครับ ข้อห้ามของ deck นี้ก็คือ 1 ตอนที่จั่วมาตอนที่เปิดมือมือเปิดนะครับ ห้ามให้ใบแรก 1 ใบที่1นะครับ ใบที่ 2 ใบที่ 3 3 ใบเนี้ยห้ามขึ้นมือยังไงก็ได้ห้ามขึ้นมือเด็ดขาด แล้วบังคับว่ามือเราต้องมีการ์ดที่สามารถจะจั่วการ์ดจากกอง deck ได้อย่างน้อย 1 ชุด 1 ชุดนะครับ อย่างน้อย ซึ่งการ์ดที่จะขึ้นมือบังคับนะครับ ก็เป็น 1 ใบ 2 ใบ ที่ combo สุดท้ายนะครับ 3 4 5 6เนี่ย6ใบต้องอยู่บนมือครับ ซึ่งถ้าเราเปิดด้วยคนแรกที่เป็น 4 ก็เรียกว่ามีการ์ดบนมือ 4 ใบ เราจำเป็นต้องใช้การจั่วจากเนี่ยการ์ดจั่วพวกนี้ โดยจะเป็น combo จั่วนะครับ card of consonance ก็คือทิ้ง tuner เราจะทิ้งตัวนี้ครับ พยายามทิ้งตัวนี้ให้ได้ตัวแรกเลยทิ้ง tuner แล้วตัวเนี้ยมันจะ search Blue Eye ซึ่งจะเติมมือเราเป็น 5 ใบแล้วชุดที่ 2 ถ้าสมมติเราทิ้งไอ้นี่ได้อีกเรา search Blue Eye อีกหนึ่งเป็น 6 ใบ แต่ถ้าเราสามารถเอา Blue Eye ขึ้นได้แค่ใบเดียวอ่ะCup of Ace เราจะเป็นโจทย์ที่ทำให้เราสามารถได้การ์ดเพิ่มเป็น 6 ใบ ก็คือเราต้องทอยได้หัวเท่านั้น <laughs> คือเสี่ยงดวงจากการจั่วการ์ดไม่พอยังต้องมาเสี่ยงดวงจาก Cup of Ace อีก <laughs> จะบ้าตาย ซึ่งมันก็ทำได้ <laughs> แต่ทำยากมาก แล้วถ้าไปเล่นใน rank ก็จะเสี่ยงโดนขัดจาก hand trap ต่างๆ หรือขัดจากสมมติว่าเป็นมือตัวเองเนี่ยที่เน่า <laughs> โอเค แล้วมันจะมีmoveset ที่ว่า ถ้าสมมุติว่าเราเปิดมา 4 ใบแรกเรามีการ์ด Blue Eye หรือเรามีการ์ดLeviathan หรือมี Red Eye Darkness Metal Dragon อยู่บนมือนะครับมีเนี่ยบังคับเนี่ยสามใบบนมือเพราะว่าเราต้องเอาไอตัวเนี้ยอยู่ใน deck นะครับไอสองใบเนี้ยบังคับอยู่ใน deck ใบนี้ด้วย ถ้าเริ่มมาเปิดเขาเรียกว่าเริ่มเข้า turn มาให้เรากด skill เพื่อที่จะถม Galactic Spiral กับถม Expert Dragon เพื่อ search ไอตัวนี้มา Red Eye Black Metal Dragon ขึ้นมา Black Metro Dragon อันนี้ Metal อันนี้ Metro search ไอตัวนี้ขึ้นมือการ์ดบนมือเราจะมี5ใบเพราะไอตัวนี้เอามาฟรี1ใบ โดยการถมไอตัวนี้ลงไปนะครับบังคับถมเลยนะถม Galactic กับถมตัวเนี้ยเพื่อได้ว่า หลังจากนั้นเราก็จะจั่วการ์ดตามปกติของเราอะจั่วจั่วจั่วไปจั่วให้ขึ้นมือให้หมดเสร็จแล้วเราจะลง Red Eye Black Metal Dragon ก่อน ลงปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็จะใช้เอฟเฟกของ นี่ครับ Red Eye Darkness Metal Dragon ทำการ remove ไอตัวนี้ออกไป เพื่อที่จะการทำการ special ตัวนี้ครับ กดเอฟเฟกเพื่อ special summon ตัวนี้ขึ้นมา แล้วกดเอฟเฟก Galactic โดดตัวเองขึ้นมา จะกลายเป็น monster 3ใบ เสร็จแล้วจะทำการลิงก์ครับ ลิงก์ Red Eye กับ Galactic ขึ้นเป็นไอตัวนี้ตัวนี้นะ อันนี้คือแผนแรก แผนแรก <laughs> จากนั้นทำการครับลงรีเวทาน โดยการที่เราจะ remove ไข่สามไข่สองใบแล้ว Blue Eye หนึ่งใบนะครับ ทำไมถึงต้องเป็นแบบนี้ เพราะว่า ถ้าสมมติว่าเราใช้ Trade In กับ Blue Eye ไปหมดแล้ว เราจะใช้เอฟเฟกของSpirit The White Stone of Ancient นะครับทำการ remove ตัวเองเพื่อเอา Blue Eye ขึ้นมือหนึ่งใบ นะครับ ถ้าสมมติเราใช้ Trade In กับ Blue Eye ไปหมดแล้ว เอา Blue Eye ขึ้นมือแล้วใช้เอฟเฟกของRed Eye Black Metal ส่ง Blue Eye บนมือเพื่อ special ตัวเองครับ อันนี้คือ ไอเอาไว้ครั้งที่หนึ่งครั้งที่หนึ่ง นั่นแหละครับ เราก็ลงตัว Chaos Dragon นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วชุบตัวใดตัวหนึ่งชุบ Red Eye ตัวนี้หรือชุบ Red Eye ตัวเนี้ยมา เพื่อที่ว่าถ้าสมมติว่าตอนแรกเราชุบไอ้นี่แล้วใช่ไหมเราชุบตัว Expert แล้ว ใบต่อมาเราก็ชุบไอ้นี่เลย Chaos ใช้ Chaos ชุบ จะชุบนี้หรือว่าจะชุบนี้อีกรอบก็ได้ ถ้าสมมติเราขึ้นลิงก์ไปตัวนี้ มันต้องใช้ตัว Rocket ในการเป็นวัตถุดิบ ถ้าเราขึ้นไปตัวนี้นะครับ เราก็จะใช้ตัวเนี้ยชุบไอ้ตัวนี้ใหม่อีกรอบหนึ่ง เพื่อที่ว่าเราไปทำการขึ้นลิงก์4เสร็จแล้วใช้ลิงก์4กด skill ระเบิดไอ้ตัวนี้ กด skill ใส่ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ระเบิดตัวเองยิง life นะครับ ไอ้ตัวนี้สามารถใช้ได้เลย หลังจากที่เราจั่วครบแล้วสามารถใช้ได้เลย เสร็จแล้วพอ ใช้ skill ระเบิดกันเรียบร้อยแล้วก่อนแล้วเราก่อนจะจบ turn นะครับ เราก็ใช้การแมะชุบไอ้นี่มาตั้งโจมตีนะครับ เอาไว้รอเลย พอเข้า turn ของคู่สู้แล้วก็ระเบิดทิ้งเลย โอเค มันอาจจะยังไม่เห็นภาพเราไปดู replay กันดีกว่า <laughs> ดู replay ครับมา โอเค อันนี้ผมได้เริ่มหลังนะ อันนี้เป็น อัดกับ bot นะครับ โอเค
慎重に行くよ。
ซึ่งทำกับคนมันยากครับสมัยนี้ กด skill นะครับ โชว์ Blue Eye นะ แล้วก็ถม 2 ตัวนี้ไป งั้นใช้ Trade In นะครับ จั่ว2ใช้ Card of Concept จั่ว2ครับ แล้วก็เราไม่มีวัตถุดิบก็ใช้ตัวนี้ remove เอา Blue Eye ขึ้นมือ เพื่อใช้เป็นวัตถุดิบนะครับ ใช้เอฟเฟกของ Red Eye ครับ Special Summon ใช้ Trade In ครับ เพื่อทำการจั่ว2อันนี้ไม่มี Blue Eye เลยใช้อันนี้ครับถมทิ้งไอ้นี่ไป จากนั้นจั่ว2ด้วย Cup of Ace ครับ ได้หัวมา นะครับ จั่ว2อีกใบหนึ่ง ใช้เฟกไว้สโตนครับ ไม่มีอะไรใช้แล้วก็ ลงเลยครับ ใช้เฟก พิทอนดากอนชุบครับ ชุบ Expert แล้วโดดด้วย Galactic ต่อครับ กด skill ครับ เนี่ย เสก ใช้ นะครับเล็งไปที่ริเวอร์โรด ทำการยิง life ครับ 1,000 รอบแรกนะครับ หรือเราจะไม่ยิงตอนนี้เลยขึ้นไป4ดาวก็ได้ขึ้นเป็นลิงก์4อ่ะ งั้นใช้การ์ดชุบครับหลังจากที่ยิงเสร็จก็ชุบมาเลย เอามายืนตั้งโจมตีนะครับวงเล็บอย่างเดียว นะครับใช้ดากอนกันไฟครับยิงต่อเลย800 800 800ครับ หลังจากนี้ครับ เราจะทำการขึ้นลิงก์4ครับ
現れろ、我が道を照らす未来回路。閉ざされし世界を切り裂く我が烈風、
นี่ครับ
リンク召喚。現れろ、リンク4、バレルソードドラゴン。
Borreload Sword Dragon นะครับ
俺が
กด Chain On ไว้ครับ พอเข้าคู่สู้เข้า draw phase ปุ๊บ เราจะทำการ กดเอฟเฟกของ Borreload Sword Dragon ครับ เล็งมาที่ Expert Dragon ระเบิด life คู่ครับ นั่นแหละครับ เป็นอันจบ combo ครับ โอเค แล้วก็จบไปแล้วสำหรับBorreload Link FTK นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน FTK ต่อไปครับ บ๊ายบาย